ข้าวหอม short note ไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
Demand คืออะไรคะ
Demand คือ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  consumer ค่ะ ก็คือเป็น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 ความต้องการของลูกค้าที่
ที่จะซื้อสินค้า
ที่ที่ที่จะซื้อสินค้าในราคา
ที่ที่เขากำหนดมาใช่ไหมคะ
ที่ ที่เขากำหนดมาค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าปริมาณสินค้าที่ต้องการขายเราเรียกว่า supply supply ภาษาไทยเรียกว่าอุปทานนะคะ
Supply ค่ะ ค่ะ
ข้อนี้ทำไงคะ
เออข้อนี้อะค่ะ เขาบอกว่า supply นะคะ เขา sup sup
เขาให้หา supply supply ก็คือ company ใช่ไหมคะ
supply ก็คือ company ค่ะ
company
หนึ่งหนึ่งพันถ้าเกิดสิบสอง each เขาบอกว่าถ้าเกิดสิบแปด
แต่เขาถามสิบแปดดอลลาร์ที่สิบแปดดอลลาร์เนี่ย
หนึ่งพันห้าหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยเพราะฉะนั้นต้องดูที่ราคาด้วยเข้าใจไหมคะ
ใช่ครับ
เก่งมากค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เอ่อ demand เนี่ยมันจะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้น หนูดูแล้วมันจะ
เพิ่มขึ้นค่ะ
มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ
เพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะ
เพราะว่า
lower price ถ้า lower price ก็คือถ้าเขาลดราคาเนี่ย คนก็ต้องมาเป็นยังไงคะ
มากขึ้น
คนก็ต้องมาซื้อมากขึ้นใช่ไหมคะ
ก็คือ properly go up ค่ะ
อ่าใช่ใช่ เก่งมากค่ะ อ่ะข้อต่อไป
ชับ
supply supply ก็คือความต้องการขายนะคะ ต้องดูที่
ค่ะ
company นะคะ
ค่ะ
company เนี่ยเขาเป็นยังไงคะ
เขาเขา willing to pay teenager ยี่สิบ to mow their lawn นะคะ
อือหือ
เออแต่ว่าคราวนี้เขาเขาเขา
เขาเขา pay น้อยลงใช่ไหมคะ
เขาไปน้อยลง
อ่า เขา pay น้อยลงเพราะฉะนั้น
go down ค่ะ
อ่า ลองดูสิคะ เก่งมาก เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะเหลือสี่ข้อค่ะ
อ่าอ่าต่อไปค่ะ ต่อไปก็ demand demand ก็คืออ่าผู้ซื้อนะคะ เราต้องแปลให้ได้ก่อนตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ผู้ซื้อ ถ้าสมมุติวันนี้ carton of milk อะค่ะ มันลดลงเหลือ ยี่สิบห้า เซนต์ใช่ไหมคะ ถ้าราคามันลดลงหนูว่าหนูว่าความต้องการซื้อมันมากขึ้นไหมคะ
ค่ะ มากขึ้นเหรอ
อ่า เก่งมากลูก เข้าใจแล้วไงคะ
อันนี้คือข้อสุดท้ายนะคะ
พูดชัดๆลูก เขาบอกว่า personal computer ก็คือคอมคอมส่วนตัวเนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์ใช่ไหมคะแต่วันนี้
ครับ
cost มันเหลือแค่ แปดร้อย อย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ
อ๋อ
ลูกคิดว่า demand มันจะเป็นยังไงคะ
ดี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 มันเนี่ยค่ะ
จากที่ว่าราคาสูงถึง ห้าพัน แล้วราคาตอนนี้เหลือแค่ แปดร้อยนะ ลูกคิดว่ามันจะยังไงคะ demand มันจะเป็นยังไง
มันมัน went up ค่ะ
Went up อะค่ะ เก่งมากค่ะ เสร็จไหมคะ
นี่ค่ะมาดูสิคะ
เสร็จแล้ว ไม่ขึ้นค่ะ โอเค superb good job ค่ะข้าวหอม